ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่มีบุตร และก็ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 อยู่นะครับ ในเดือนมกราคม 2568 เขาจะประกาศขึ้นเงินให้นะครับจากเดือนละ 800 บาทจะเพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาทนะครับ การประชุมคณะกรรมการประกันสังคมครั้งที่ 11 นะฮะในปี 2567 นี้นะครับที่ประชุมเนี่ยก็มีมติเป็นเอกฉันท์ทั้ง 3 ฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นนายจ้างผู้ประกันตนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะครับให้มีการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 6 ปีครับของผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 จากเดิมเนี่ยได้เดือนละ 800 บาทนะฮะก็ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาทนะครับ คณะกรรมการประกันสังคมก็เปิดเผยนะครับว่ามติดังกล่าวนั้นเตรียมประกาศใช้ในช่วงเดือนมกราคม 2568 โดยหลังจากนี้ครับจะเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำเข้าที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบก่อนจะประกาศขอกฤษฎีกาเพื่อแก้ไขในประกาศกระทรวงแรงงาน โดยจะมีเด็กที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินดังกล่าวเนี่ยประมาณ 1,200,000 คนแล้วก็เป็นบุตรแรงงานไทยเนี่ยประมาณสัก 98% แล้วก็เป็นบุตรแรงงานข้ามชาติประมาณ 2% นะครับ ส่วนที่เหลือในปี 2567 นี้เนี่ยทางอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องก็จะเร่งพิจารณาการปรับสิทธิประโยชน์อื่นๆนะที่เคยได้หาเสียงเอาไว้ภายในปี 67 นี้อย่างเช่นการเพิ่มค่าคลอดบุตรเป็น 20,000 บาทจากในปัจจุบันนะครับผู้ที่มีสิทธิประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 จะได้อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับนอกจากนั้นจะมีการเพิ่มประกันการว่างงานสิทธิประโยชน์ทันตกรรมนะฮะ900 ไม่น่าพอแล้วนะฮะทุกวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนสูตรการคำนวณบำนาญมาตรา 33 และมาตรา 39 ใหม่ด้วยนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะฮะคำนวณมาตรา 39 เนี่ยใคร 5 ปีสุดท้ายที่ส่งเนี่ยอายุ 55 เขาคำนวณจาก 4,800 บาทแต่ถ้าเป็นมาตรา 33 ถ้าเงินเดือนเกิน 15,000 คิดที่ 15,000 นะครับอันนี้ถ้าปรับใหม่ก็ดีครับนะไม่งั้นมันเสียประโยชน์ไปสำหรับคนที่ส่งมาตรา 33 มาตั้งนานแล้วไม่รู้แล้วไปส่งมาตรา 39 กลายเป็น 5 ปีสุดท้ายได้เงินน้อยเนี่ยนะครับ ทีนี้การศึกษาเนี่ยก็พบว่าประเทศที่มีสวัสดิการดีก็ยังมีจำนวนการเกิดของเด็กนั้นน้อยนะครับจริงๆเรื่องของการเพิ่มสิทธิประโยชน์ตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นการกระตุ้นให้คนนั้นอยากมีบุตรเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะเดือนละ 1,000 บาทเนี่ยไม่พอเลี้ยงลูกอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่เราได้รับเป็นโบนัสนะฮะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ คาดหวังว่าจะช่วยส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรของแรงงานที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ